สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ เปิดใจลุงพล ความคืบหน้าล่าสุด สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหาร มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว ลุงพล หรือนายชัยพลวิภา โดยวางหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งศาลมุกดาหารได้ออกข้อกำหนด ข้อปฏิบัติ เอาให้ลุงพลทำตาม หากไม่ปฏิบัติตาม จะถูกเพิกถอนการประกันตัว ลุงพลได้เปิดใจ นาทีที่ได้รับการประกันตัว บอกว่าต้องขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม ตั้งแต่วินาทีนี้จะสู้ทุกอย่างตามขบวนการ ทั้งนี้ลุงพลน้ำตาคลอ บอกว่าดีใจที่ได้ออกมาสู้คดี พร้อมกับทำตามเงื่อนไขที่ศาลท่านได้ออกข้อกำหนด ข้อปฏิบัติได้แน่นอน ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีแน่นอน ส่วนเรื่องข่มขู่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากที่ผ่านมานั้น ยูทูบเบอร์ก็ตามติด ถ่ายตนอยู่ตลอดเวลา เว้นแต่เวลานอน นอกจากนี้ลุงพลยังพูดด้วยน้ำเสียง สั่นเครือ น้ำตาคลอด้วยว่า ความรู้สึกที่ผ่านมา มันก็เหมือนบทเพลงที่ตนร้อง สิ่งที่อยากจะบอกน้องชมพู่ก็คือ ให้น้องไปอยู่ในภพที่ดีกว่า นอกจากนี้ สิ่งแรกหลังจากนี้ ก็ต้องทำตามธรรมเนียม ต้องกลับไปผูกแขน ตามผู้หลักผู้ใหญ่ ทางด้านป้าแตน พูดสั้นๆว่า ลูกรออยู่ที่บ้าน เมื่อลุงพลได้เดินทางถึงบ้าน ก็เข้าไปจุดธูปสิบหกดอก ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บริเวณจุดที่เคยสร้างลานพญานาคเอาไว้ เป็นการปักธูปแบบปกติ ไม่ได้ปักกลับหัวอย่างที่เคย ลุงพลเดินข้ามผ้า ติดไฟเพื่อแก้เคล็ด ไม่ให้ต้องกลับเข้าไปในห้องขังอีก
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ